อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล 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 วันนี้นะคะ ช่อง First Click มีแขกรับเชิญเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งก็คือแทนแทนน้องโมกับยายเอกนะคะ นี่ขโมยตัวช่องคริสเพย์มาค่ะ
แล้วทำไมมีอะไรครับฝนตกเหรอครับ
ฝนไม่ได้ตกค่ะ แต่ว่าเราจะมาทำเกมวัดดวงนี่ซึ่งวัดดวงวัดดวงใช่แล้วค่ะ
เกมวัดดวง
วัดดวงก็จะดูกันว่าใครเนี่ยจะเจอไข่แตกหรือไข่ต้ม นี่
ทั้งหมดมีไข่อยู่5ฟอง
ใช่ค่ะ ทั้งหมดมีไข่อยู่ 5 ฟอง เราก็มีฉลาก 5 ใบ แล้วก็จะจับกันนะคะว่า ใครได้ไข่ใบไหนก็จะเอาตอกบนหัว
ตอกหัวเลยครับ
ใช่ค่ะ ถ้าใครได้ไข่ต้มก็ได้กินไข่ต้มไป แต่ถ้าใครได้ไข่แตกก็ตกรอบไปเลย
โอ้โหโหดร้ายจริงๆเลยอันไหนเบอร์หนึ่งเอ่ยอันไหนเบอร์หนึ่ง
นี่เบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่งจะอยู่ซ้ายสุดนะคะ 1 2 3 4 5
แล้วก็ไล่ไปนะครับ 1 2 3 4 5 แล้วมีฉลากอยู่นี้นะครับ5อันพอดีนะครับก็จะมีเหลืออันนึงเนาะ เผื่อว่าใครจะรอดนะครับใครจะเป็นคนลองก่อนเราจะทุบพร้อมกันหรือทุบทีละคนเดียว
ทุกทีละคนค่ะ
โอเค
โอเคน้ำโมก่อนเลยน้ำโมจับฉลากได้เบอร์
อันเดียวอันเดียวลูกอันเดียวอันเดียวอ่ะ เบอร์ 5นี้นะครับใครจะเป็นคนตอกให้น้ำโมย
5 มาเลย น้ำโมจะตอกเองหรือให้ใครตอกให้คะ
ให้วิกตอกให้นะครับวิกจับหมวกก็ซัดเลยอ่ะ
ให้พี่ตอกให้ เอานะคะ มาลุ้นกันเลยค่ะ ว่าจะต้มหรือจะแตกนะคะ1 2 3ไอ้ไข่ต้มยาฮู เอ๊ผ่านเลยแล้วค่ะ คนแรกนะคะ ไข่ต้มนะคะ ไม่ร่วงนะคะ
นะ
อ๋อลองดูลองดู
แกะกินได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ
ไข่ต้มจริงด้วยนะครับ
เย
โอ้โหนโมชนะ1เกมนะครับได้ไข่ต้มนะครับนี่นะครับกินได้ใส่ไว้ก่อน
้ ยาเยโกโรดาดี
เหลือฉลากอยู่4อันนะครับยาย
คนต่อไปค่ะ และเลขที่ออก
ไข่ลวก เบอร์สองไข่ลวกแน่นอน
เบอร์ 2 ฟองนี้เลยค่ะ
เนี่ย
ยายครับเคาะหน้าผากครับ 1
หนึ่งสอง
1 2 3
2
นี
อุ้ย
่
ต้มอีกแล้
ไข่ต้มอีกแล้วครับโอ้โห
ว ตายแล้วตายแล้ว ตอนนี้เหลือ2คนนะโอกับพี่วิกใครก่อนดีคะ
มีแต่ไข่ต้มหรือเปล่า ใครก่อนนะครับพี่ก่อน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 
ตื่นเต้นอ่ะ งั้นพี่วิกก่อนพี่บัวสาวนะคะ จะต้มหรือจะแตกเนี่ย อันนี้ค่ะ น่ากลัวจัง เบอร์หนึ่ง
คืออีกตัวแรก
ลวกลวกแน่นอนอันนี้เราถอยไกล
เบอร์หนึ่งนะคะ
เบอร์หนึ่งอะครับ
อันนี้ดิบ
ขอสวมหัวก่อนนะคะ
ดิบแน่นอน
กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ
ดิบ
1 2 3
ดิบดิบ
ไข่ต้ม
ๆแรงๆ เออต้ม
โอ้ย
ทำไมมีแต่ไข่ต้ม
ต้มอีกแล้ว
มันมีแต่ไข่ต้มป่ะครับ
มันมีไข่แตกด้วยค่ะน้าโอ
อ่ะ
โมละ
ตอนนี้เหลือน้าโอแล้วล่ะค่ะ
เหลือสองอันเนี่ยครับ
อืม
ใช่ค่ะ
งั้นจับเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ จับเลย
อันนี้แล้วกันนะครับ ได้เบอร์3ครับ
นี่นี่นี่
น้าโอเบอร์3 ค่ะเคาะเลยค่ะ
เบอร์ 3นะครับ อันนี้นะครับมาครับหน้าผากใครนะครับ
หน้าผากน้าโอล่ะค่ะ
หน้าผากตัวเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นไข่ต้มหมดเลยใช่ไหมครับ
เออใช่
มันมีไข่แตก1ฟองค่ะ
มันเป็นไข่ต้มหมดเลยหรือเปล่าครับ
เนี่ยค่ะน้องโมกินอยู่ค่ะ1 2 3ชัดไหมอ่ะ
1 2
ขอซูมได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวกันก็ได้
ตกลงว่าต้มหรือแตกคะน้องโอ
คงจะต้มยังไม่สุกครับ
น้องๆดูสิคะ
รู้สึกทำให้ยายมีความสุขมาก
คือตอกแรงมากอะเพราะทุกคนก็ตอกแรง
ใครเป็นคนคิดเกมเนี่ย
คือล่ว งไปถึงแบบรองเท้าน้องโมคือเละอะค่ะเละอะตอนเนี้ย
แล้วตอนนี้ต้องเอาไข่แตกมาทุบหัวทุกคนมา
ตอนนี้เราก็ได้ผู้แพ้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เผื่อจะสุก
ลูกนี้ก็สุกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มีลูกเดียวเหรอ
มีลูกเดียวอ่ะ
โอ้โห คนดีจริงๆเลยเนี่ย ทำไมไม่ต้มให้หมด
มีความสุขอ่ะ นี่ขนาดว่าน่าว่าเลือกคนสุดท้ายเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห
และความสนุกก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเราก็ได้ผู้แพ้เรียบร้อยแล้ว
ใครสนุกครับ ใครสนุกอะไรคือความสนุกครับ
คนอ่อนแอก็แพ้ไปนะคะคนไหวเขาจะสู้ต่อกันนะคะนี่คือเกมส์วัดดวง EP 1 กันนะคะแล้วเดี๋ยวติดตามดู EP 2 ว่าจะเป็นยังไงต่อไปใครอยากให้เราวัดดวงแบบไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะคะวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะบ๊ายบาย